ประจำวันเลยแม้แต่นาทีเดียว คงทำทุกอย่างเหมือนเดิมที่ทำอยู่ทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นการเรียนหนังสือ ทำงานบ้าน หรือทำมาหากิน เพียงแต่ท่านเปลี่ยนทอทหารให้เป็นทอธง คือเปลี่ยนจากทอสระอำธรรมเป็นทอรอหันมอธรรมเท่านั้นเอง ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตาม ขอให้ทำสิ่งนั้นๆด้วยความเต็มใจ ทำให้เรียบร้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไม่ใช่สักแต่ว่าทำให้เสร็จๆไป ทำอย่างมีความสุข คือมีฉันทะ มีความรัก ความพอใจในสิ่งที่กำลังทำอยู่ ไม่ใช่ทำไปบ่นไป ทำไปหงุดหงิดไป เพราะไม่อยากจะทำ ไม่ชอบที่จะทำ ให้คิดว่าเป็นโอกาสอันดีที่เราได้ทำสิ่งนั้นๆ ในขณะที่คนอื่นอีกมากมายอาจไม่มีโอกาสได้ทำในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นี้ โดยไม่ต้องไปนึกว่าทำไมเราต้องมานั่งทำสิ่งนี้ ทำไมไม่มีใครมาช่วยเรา ไปไหนกันหมด ปล่อยให้เราทำอยู่คนเดียว เห็นอะไรที่เกะกะ รกหูรกตา ก็เก็บเข้าที่เข้าทาง โดยไม่ต้องไปนึกถึงคนอื่นว่าทำไมถึงปล่อยให้รกอย่างนี้ ทำไมไม่รู้จักหน้าที่ ไม่ช่วยกันเก็บบ้างเลย ใช้คาถาของหลวงพ่อที่ว่า มึงไม่ทำกูทำเอง ท่องคาถานี้ไว้ตลอดเวลา แล้วก็ทำทุกอย่างที่คิดว่าควรจะทำด้วยความเต็มใจ ด้วยความสุขใจที่ได้ทำสิ่งนั้น หากท่านได้ปฏิบัติตนดังที่กล่าวในบทนี้มาเป็นขั้นเป็นตอน ก็สมควรที่จะเรียกตัวเองว่าเป็นผู้ปฏิบัติธรรมได้อย่างภาคภูมิใจ โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องจะเอาเวลาตรงไหนมาปฏิบัติธรรมกันอีกต่อไปไม่ใช่หรือ ไม่จำเป็นที่จะต้องหาเวลาไปฟังเทศน์ฟังธรรมที่วัด ไปขอศีลจากพระ ท่านก็สามารถมีศีลมีธรรมประจำใจของท่านได้ ไม่จำเป็นต้องจัดตารางเวลาเพื่อที่จะไปงานบุญที่วัด ตื่นมาใส่บาตรแต่เช้า หรือบริจาคเงินทองเพื่อสร้างวัดทอดผ้าป่าทอดกฐิน ท่านก็สามารถสร้างบุญสร้างกุศลได้ทุกวัน โดยไม่ต้องเสียเวลา ไม่ต้องเสียเงินทองแต่ประการใด อย่างไรก็ดี หากท่านได้มีโอกาสที่จะไปวัดเพื่อฟังเทศน์ฟังธรรม เพื่อทำบุญในโอกาสต่างๆ หรือสามารถตื่นแต่เช้าเพื่อใส่บาตรก็ยิ่งเป็นการดี แต่นั่นก็เป็นเพียงวิธีที่จะสร้างบุญสร้างกุศลวิธีหนึ่งเท่านั้น ไม่ได้หมายความว่าจะต้องทำเช่นนั้นอย่างเดียวถึงจะได้บุญอย่างที่เข้าใจกัน หากเราศึกษาธรรมะให้ดีแล้วจะพบว่าเราสามารถสร้างบุญกุศลได้โดยไม่ต้องใช้สตางค์แม้แต่บาทเดียวดังที่ได้กล่าวข้างต้น นอกจากนี้ยังมีทานอีกชนิดหนึ่ง ที่ไม่ต้องเสียสตางค์แม้แต่บาทเดียว ไม่ต้องเสียเวลาแม้แต่วินาทีเดียว แต่ได้อานิสงส์อย่างมหาศาล นั่นคืออภัยทาน หรือการอโหสิให้แก่ทุกๆคนที่เคยมาคิดร้ายหรือทำร้ายเรา การที่จะอภัยหรืออโหสิให้แก่คนเหล่านั้น เราต้องฝึกใจด้วยการแผ่เมตตาให้เขาบ่อยๆ ทำได้ทุกวันยิ่งดี ทุกขณะที่เราไม่ได้ใช้สมาธิในการทำงานอะไร แทนที่จะปล่อยให้จิตฟุ้งซ่าน คิดโน่นคิดนี่ไปเรื่อยเปื่อย ก็เปลี่ยนมาเป็นคิดถึงคนที่เคยทำไม่ดีกับเรา และเราก็เกลียด หรือผูกใจเจ็บอาฆาตแค้นเขา บอกกับตัวเองว่าไม่ผูกพยาบาทแล้ว อโหสิให้เขาแล้ว ไม่จองเวรจองกรรมต่อกัน ต่อไปอีกแล้ว ใหม่ๆจิตมันจะค้าน ไม่ค่อยจะยอมทำตามที่เราบอก แต่ทำไปทุกวันทุกวัน บ่อยเข้าบ่อยเข้า ความโกรธแค้น ความพยาบาทก็จะคลายลง คลายลง จนในที่สุดเราก็สามารถอภัย สามารถอโหสิให้เขาได้ อานิสงส์ที่ได้รับทันตาเห็นก็คือ เมื่อนึกถึงเขาหรือต้องเจอหน้าเขา เราจะไม่รู้สึกหงุดหงิดหรืออึดอัดขัดข้องเหมือนแต่ก่อน จะรู้สึกเป็นปกติ และสามารถที่จะยิ้มทักทายเขา เหมือนกับว่าไม่เคยมีเรื่องขุ่นเคืองกันมาก่อนเลย ที่กล่าวข้างต้นนี้ คือการปฏิบัติธรรมขั้นพื้นฐานในเรื่องของการไม่ทำบาป และการทำกุศลหรือทำบุญ เพื่อชี้ให้ท่านเห็นว่าสามารถทำได้โดยไม่ต้องเสียเวลาหรือเสียเงินแต่อย่างใด เพื่อลบล้างมิจฉาทิฏฐิของชาวพุทธจำนวนไม่น้อย เพราะส่วนใหญ่ชอบคิดว่าการปฏิบัติธรรมนั้นต้องใช้เวลามาก และพอพูดถึงการทำบุญทำทานก็มักจะนึกว่าต้องใช้สตางค์ แล้วหลายๆคนก็จะบอกว่ายังไม่พร้อม เพราะยังมีภาระอยู่อีกมาก ก็เลยพลาดโอกาสที่จะได้ปฏิบัติธรรม พลาดโอกาสทำบุญหรือสร้างกุศลในชาตินี้ไป 16 ฝึกสติแบบง่ายๆ การที่เราจะละความชั่วและจะทำความดีนั้น จะว่าง่ายก็ง่าย จะว่ายากก็ยาก ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า คนดีทำดีได้ง่าย ทำชั่วได้ยาก คนชั่วทำชั่วได้ง่าย ทำดีได้ยาก มนุษย์ส่วนใหญ่ตั้งแต่ลืมตาขึ้นดูโลก ก็จะถูกกิเลสเข้ามาครอบงำ บงการให้ทำทุกอย่างตามความอยาก คนที่มีสติที่แข็งแรงติดมาจากชาติก่อน หรือที่ได้รับการสอนที่ดี ก็จะรู้จักผิดชอบชั่วดี ไม่ตามกิเลสจนงงหัวไม่ขึ้น แต่คนที่สติอ่อนกำลัง แม้จะพยายามต่อสู้กับกิเลส แต่ก็มักจะตกเป็นฝ่ายแพ้ร่ำไป ที่ผ่านมา หากถามตัวเองว่า เราทำดีง่ายหรือทำชั่วง่าย เมื่อได้คำตอบ เราก็จะรู้ว่าตกลงสติเราแข็งแรงดีหรืออ่อนกำลัง หากอ่อนกำลังก็ต้องแก้ไขด้วยการฝึกสติ นั่นคือทำข้อ3ให้มาก คือทำจิตให้ผ่องใส ทำจิตให้บริสุทธิ์ โดยทั่วไป การทำข้อ3เป็นเรื่องที่จะต้องใช้เวลามากพอสมควร เนื่องจากจะต้องเจริญภาวนาฝึกสมาธิวิปัสสนากันอย่างจริงจัง เพื่อให้มีสติรู้เท่าทันกิเลสทั้งหลายทั้งปวง แต่ในเมื่อหนังสือเล่มนี้มุ่งที่จะให้ผู้ที่ไม่มีเวลาได้มีโอกาสที่จะปฏิบัติธรรม ผู้เขียนก็จะขอแนะวิธีฝึกสติ ที่จะเอาไว้สู้กับกิเลสแบบง่ายๆ ที่ไม่ต้องเสียเวลามาก หรือแทบไม่เสียเวลาเลยก็ว่าได้ เช้าตื่นขึ้นมาขณะทำธุระส่วนตัวในห้องน้ำ ก็นึกพูดกับตัวเองว่าเราจะไม่ทำ5ข้อที่ไม่ใช่ปกติของมนุษย์ โดยนึกไปทีละข้อทีละข้อ สำหรับผู้ที่ต้องออกจากบ้านไปทำงานหรือไปโรงเรียน ก็ใช้เวลาขณะเดินทางพูดกับตัวเองต่อไปว่า นอกจากไม่ทำ5ข้อนั้นแล้ว เราก็จะทำความดีโดยการช่วยเหลือผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นแรงกาย แรงใจ แรงสมองในทุกโอกาสที่มี และหากมีแรงทรัพย์ก็จะไม่ลังเลที่จะให้ทาน สำหรับผู้ที่ไม่ได้ออกไปนอกบ้าน ขณะทำงานบ้านที่ไม่ได้ใช้สมาธิ ใช้แต่ความเคยชิน ความชำนาญ ซึ่งปกติขณะทำสิ่งนั้นใจก็จะคิดฟุ้งซ่านไปต่างๆนานา แทนที่จะปล่อยให้จิตคิดฟุ้งซ่านแต่อย่างแต่ก่อน ก็เปลี่ยนเป็นมาพูดกับตัวเองดังว่านี้ก็ได้เช่นกัน นอกจากนี้เราก็จะบอกตัวเองว่าจะพยายามลดละกิเลสคือโลภโกรธหลง ให้เหลือน้อยลงน้อยลงทุกที เท่าที่จะทำได้ เราจะไม่ยอมมันง่ายๆเหมือนอย่างแต่ก่อนอย่างเด็ดขาด จะไม่ทำอะไรด้วยความอยาก แต่เราจะตัดสินใจที่จะทำอะไรด้วยเหตุด้วยผล ใช้สติไตร่ตรองพิจารณาให้ถี่ถ้วนเสียก่อน ว่าสิ่งใดเป็นสิ่งที่ดีที่ควรทำ สิ่งใดเป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่สมควรทำ ช่วงเย็นขณะเดินทางกลับบ้าน ก็พูดกับตัวเองเช่นนี้อีก พูดซ้ำพูดซากอยู่อย่างนี้แหละ เวลาที่เราสอนลูก หรือสอนครูบาอาจารย์ทั้งหลาย สอนเด็กนักเรียน หรือ ผู้บังคับบัญชาที่สอนผู้ใต้บังคับบัญชาให้เรียนรู้ให้ทำตามสิ่งที่เราสอน ซึ่งหลายๆเรื่องไม่ใช่เรื่องยากเย็นเข็ญใจอะไร ยังต้องสอนกันซ้ำแล้วซ้ำอีก บางเรื่องบางอย่างที่เป็นเรื่องง่ายง่ายแท้ๆเราสอนลูกตั้งแต่เล็กจนโตก็ยังไม่ได้ดังใจ และจิตของเราที่เคยเป็นนายมาสั่งตั้งแต่เกิด สั่งเราได้ทุกอย่าง จนมันเคยตัวที่จะสั่งให้เราทำตามมันอย่างเดียว กลับกลายเป็นว่าตอนนี้มันจะต้องมายอมเรามาทำตามที่เราสอน ลองคิดดูสิว่า จะต้องใช้ความอดทนแค่ไหนในการที่จะสอนจนมันยอมเชื่อเรา กลับถึงบ้านอาบน้ำอาบท่าสบายใจดีแล้วถ้าทำได้แวะเข้าไปห้องพระหรือที่หิ้งพระสักนิดสำหรับท่านที่มี ท่านที่ไม่มีก็ไม่เป็นไรหลับตานึกถึงพระพุทธเจ้าได้ ยกสองมือพนมและสัญญากับท่านว่า จะพยายามทำทั้ง3ข้อให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ขอให้ท่านได้รับทราบและเป็นกำลังใจให้เราและก้มกราบงาม3ครั้ง ก็คงไม่เสียเวลา เกิน1นาทีหรือ2นาที แต่เราจะได้ความรู้สึกที่ดีและรู้สึกมีกำลังใจขึ้นมากที่จะสู้กับกิเลส เห็นอะไรรอบๆตัวไม่ว่าจะเป็นวัตถุสิ่งของต้นไม้ใบหญ้าสัตว์หรือคน แทนที่จะมองอย่างที่เคยก็ฝึกที่จะน้อมเอาสิ่งที่เห็นที่เกิดขึ้นนั้นสะกิดใจหรือสอนใจตัวเอง เห็นใครทำอะไรที่ไม่ดีก็ย้อนถามตัวเองว่าแล้วเราล่ะเคยทำไม่ดีอย่างนั้นหรือเปล่า และยังจะทำอีกไหม หากเห็นใครทำอะไรที่ดีก็ถามตัวเองเช่นกันว่าและเราเคยทำสิ่งดีๆอย่างนั้นไหมทำบ่อยไหม ต่อไปควรจะทำให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะบ่อยได้ ใช้ทุกอย่างรอบตัวเป็นกระจกที่จะทำให้เรามองเห็นตัวเอง เพื่อจะได้แก้ไขปรับปรุงหรือพัฒนากายวาจาใจของเรานั่นเอง หลังจากที่ได้ปฏิบัติเช่นว่านี้สัก 2-3 อาทิตย์ แล้วลองสังเกตตัวเองดูจะพบว่าพฤติกรรมของเราเปลี่ยนไป เวลาที่จะทำบาปที่แต่ก่อนเราทำด้วยความเคยชิน ทำโดยไม่รู้ตัวว่านั่นคือบาปเช่นการตบยุงบี้มด ซึ่งคนส่วนใหญ่จะคิดว่าเป็นบาปเล็กๆน้อยๆไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่อย่าลืมว่าน้ำทีละหยดทีละหยดก็สามารถเต็มถังได้ ตอนนี้สติจะตามมาเตือนว่า เรากำลังเบียดเบียนชีวิตสัตว์นะ ใหม่ๆสติอาจมาไม่ทัน ทำไปแล้วถึงคิดได้แต่ต่อไปต่อไปสติจะมาเตือนเราทันเวลา เราจะคิดได้ว่าสิ่งนั้นเป็นบาปแล้วเราก็ตัดสินใจที่จะไม่ทำ นอกจากนั้นการตบยุงบี้มดนั้นยังเป็นการแสดงว่าเราไม่เห็นคุณค่าของชีวิตผู้อื่นเราขาดความเมตตา หากเราฝึกที่จะเลิกการตบยุงบี้มดจนเป็นนิสัย ก็จะเป็นการช่วยสร้างความเมตตาให้กับใจเราด้วย เวลาที่มีโอกาสจะทำความดี แต่ในอดีตเราละเลย ตอนนี้สติจะตามมากระตุ้น ให้เรารีบฉวยโอกาสทำ ใหม่ๆอาจลังเล เพราะกิเลสมันจะห้ามไว้ มันจะบอกเราว่าธุระไม่ใช่ อย่าไปเสียเวลา อย่าไปเสียเงินเสียทอง แต่สติก็จะเตือนให้เราทำ เราจะต้องฝึกฝนที่จะต่อสู้กับกิเลส ตอนแรกๆก็จะแพ้บ้างชนะบ้าง แต่นานไปนานไปส่วนใหญ่เราจะสามารถเอาชนะได้อย่างไม่ยากเย็นนัก เป็นอันว่าเราได้ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้ง3ข้อ โดยแทบจะไม่เบียดเบียนเวลาจากชีวิตประจำวันที่วุ่นวายของเรามาแม้แต่นาทีเดียว เพียงเท่านี้ ก็รับรองได้ว่าชาติหน้าและชาติต่อๆไป เราได้เกิดเป็นมนุษย์แน่นอน ส่วนจะทุกข์มากสุขน้อย หรือทุกข์น้อยสุขมาก ก็สุดแล้วแต่ว่าเราทำข้อ2คือการทำทานทำความดี และข้อ3คือการชำระจิตให้บริสุทธิ์ได้มากน้อยแค่ไหน 17 โลกไม่ช้ำ ธรรมไม่หมอง การที่จะชำระจิตของเราให้บริสุทธิ์ให้กิเลสเหลือน้อยที่สุดนั้น เป็นเรื่องที่จะต้องศึกษาปฏิบัติกันอย่างจริงจังและใช้เวลามากพอสมควร ในทางโลกการเรียนชั้นปริญญาเอกซึ่งเป็นขั้นสูงสุดว่ายากแล้ว ยังเทียบไม่ได้กับการที่จะฝึกฝนที่จะชำระจิตให้บริสุทธิ์ ดังนั้นการจะทำข้อ3ให้ได้ผล เป็นที่พอใจ คงจะใช้วิธีพื้นๆง่ายๆอย่างที่แนะนำมาข้างต้นนี้ไม่ได้ จะต้องศึกษาเล่าเรียน และที่สำคัญต้องปฏิบัติอีกมาก และคงจะต้องมีเวลาให้กับการศึกษาเรียนรู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปฏิบัติอย่างจริงจัง ซึ่งจะเป็นการไม่ตรงกับเนื้อหาของข้อเขียนนี้ ที่บอกว่า ปฏิบัติทำได้โดยไม่ต้องเบียดบังเวลาจากชีวิตประจำวัน อย่างไรก็ตาม แม้ว่าเราจำเป็นต้องเลือกแนวทางการปฏิบัติลักษณะที่กล่าวมาข้างต้น เนื่องจากเราไม่มีเวลา แต่หากเราปฏิบัติตามแนวทางที่ว่านี้อย่างสม่ำเสมอจนกลายเป็นนิสัย จนมั่นใจว่าเราทำดีได้ง่าย ทำชั่วได้ยาก หรือจิตเราไม่ยอมคิดชั่วไม่ยอมทำชั่วอีกเลยไม่ว่าในกรณีใดๆทั้งสิ้น ก็เหมือนกับว่าเราได้วางรากฐานของบ้านไว้แข็งแรงดีแล้ว การที่เราจะก่อผนังมุงหลังคาก็ไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไร และในที่สุดเราก็จะได้บ้านที่มั่นคงแข็งแรง ถึงเวลานั้น จิตเราจะเกิดความอยากที่จะหาเวลามาทำข้อ3ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เพราะเราจะรู้ว่าความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ตรงนี้เอง อยู่ที่เราไม่ตกเป็นทาสของกิเลส อยู่ที่เราสามารถรู้เท่าทันมันทุกอย่าง และเราเป็นฝ่ายเลือกที่จะทำหรือไม่ทำสิ่งใด ไม่ใช่ปล่อยให้มันสั่งให้เราทำทุกอย่างตามที่มันอยากให้ทำ เมื่อถึงตรงนั้นเราจะรู้ว่าการที่จะอุทิศเวลาทุกนาทีเพื่อการสร้างฐานะ เพื่อให้ร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองเหมือนคนอื่นๆเขา น่าจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องนัก แม้ว่าคนส่วนใหญ่จะคิดว่าใช่ก็ตาม เราควรจัดสรรเวลาให้เหมาะสม ทำหน้าที่ทั้งทางโลกและทางธรรม เรียกว่าโลกก็ไม่ให้ช้ำ ธรรมก็ไม่ให้หมอง น่าจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องกว่า ทุกวันนี้ พ่อแม่ทุกคนในโลกนี้ รู้และยอมรับโดยดุษณีว่าการศึกษาในทางโลกเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับลูกๆ พ่อแม่ทุกคนจะยอมทำทุกอย่าง ไม่ว่าจะต้องขายทรัพย์สมบัติทุกชิ้น หรือแม้กระทั่งต้องไปกู้หนี้ยืมสินก็ยอม ขอเพียงให้ได้ส่งเสียให้ลูกเรียนหนังสือสูงๆ เพื่อจะได้เป็นหลักประกันว่าอนาคตของลูกจะต้องดีแน่ หากได้รับการศึกษาสูงๆ และที่พ่อแม่ทุกคนยอมเหน็ดเหนื่อยทำงานหามรุ่งหามค่ำจนแทบไม่มีเวลาจะพักผ่อน ก็เพียงเพื่อจะสร้างฐานะสร้างความมั่นคงให้แก่ครอบครัว จริงๆแล้วก็คือสร้างไว้ให้ลูกๆนั่นเอง จะมีพ่อแม่กี่คนที่ยอมรับความจริงว่าการศึกษาในทางธรรม เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับลูก และถ้ามองให้ลึกซึ้งเข้าไปอีกจะเห็นว่าจำเป็นกับกว่าการศึกษาในทางโลกด้วยซ้ำไป การศึกษาในทางโลกตลอดจนการสร้างฐานะของครอบครัวที่พ่อแม่สร้างไว้ให้ลูกๆนั้น ก็เพียงเพื่อลูกๆจะได้สบายในชาตินี้เท่านั้น ซึ่งหากเกิดความผิดพลาดไม่ได้เป็นไปตามความต้องการของพ่อแม่ สิ่งที่ลูกๆจะได้รับอาจเป็นเพียงความไม่สะดวกไม่สบาย อย่างที่พ่อแม่หวังจะให้ลูกได้รับเท่านั้น แต่การที่พ่อแม่ส่วนใหญ่ มองข้ามความสำคัญของการศึกษาในทางธรรม แล้วละเลยที่จะชักชวน ชี้นำ ตลอดจนทำตัวให้เป็นตัวอย่าง ให้ลูกๆได้ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้ง3ข้อ ปล่อยให้ลูกทำผิดในข้อที่1อยู่เนืองๆ โดยไม่รู้ตัวหรือรู้ตัวก็ดี และไม่มีโอกาสได้ทำข้อ2และข้อ3ให้เพียงพอ อนาคตของลูกๆในชาตินี้ แม้ว่าจะมีการศึกษาในทางโลกสูงเพียงใด แม้ว่าจะมีทรัพย์สินเงินทองที่พ่อแม่สะสมให้เขามากเพียงใด แต่ชีวิตของเขาคงจะมีความทุกข์มากกว่าความสุข เพราะเขาจะตกเป็นทาสของกิเลสโดยไม่รู้ตัว และที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งก็คือ อนาคตในชาติต่อๆไปของเขาคงจะไม่ดีแน่ๆ เขาอาจจะต้องเผชิญกับความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส หากบังเอิญไปผิดพลาดอย่างรุนแรงในข้อที่หนึ่ง ไม่มีใครบอกได้เลยว่าเขาจะต้องใช้เวลาอีกกี่ภพกี่ชาติ กว่าที่จะได้มามีโอกาสเกิดเป็นมนุษย์ เพื่อจะมีโอกาสที่จะได้ปฏิบัติธรรมทั้ง3ข้อของพระพุทธองค์ เหมือนอย่างที่เขามีโอกาสในปัจจุบันนี้ พระพุทธองค์ ทรงเห็นถึงภัยอันตรายอันใหญ่หลวงนี้ หากเกิดความผิดพลาดขึ้นมา และท่านทรงทราบดีว่าความหลงหรือความไม่รู้ หรือที่เรียกว่าอวิชชา จะบดบังสติปัญญาของปุถุชนทั้งหลาย ทำให้ใช้ชีวิตกันอย่างประมาท ด้วยความเป็นห่วงสาวกของท่าน ก่อนท่านจะปรินิพพาน ท่านจึงได้ทรงย้ำว่า อัปปมาเทนะสัมปาเทถะ ท่านทั้งหลายจงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด